สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกมขับรถบนถนน
โอเควันนี้เราก็จะมาขับรถกันสองคนพ่อลูกนะครับ
พาลูกเล่น
เล่นอะไรโอเคเราแต่ว่าถนนนี้มันไม่ธรรมดานะครับทุกคน
เก แล้วผมขับเอง
ถนนนี้มันไม่ธรรมดานะ คุณดูให้ดีนะเพราะว่ามันเป็นถนนที่มันมีผออีผี คุณจะต้องสังเกต
มีอะไรข้างบนเปล่า
ศาลา ไม่มี คุณจะต้องดูให้ดีนะครับทุกคน
เนี่ย ถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะเพื่อนกวนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเบรกก่อนอะไรแดงๆอ่ะ เดินหน้าไปอีกดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยทำไมมีสีแดงอ่ะศาลาปกติแล้วศาลานี้มันไม่มีไฟไม่ใช่หรอ
จริง
อุ้ยมีต้นกล้วยด้วย
มันก็ไม่มีอะไรนะ
ขับไปก่อนขับไปก่อน กีต้าคิดว่ามันจะมีอะไรโผล่มาไหม
ทางแยกจะไป ผู้ชายแบบหุ่นดี
<laughs> อะไรอ่ะเขาบอกว่าถ้าข้างหน้ามีศาลม้าลายด้วย
อ่ะ
ถ้ามีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวานี่เลย
เขามี
เข้าเลยเข้าเลยเมื่อกี้
ไฟแดง
ผิดปกติแน่นอนไฟสีแดง ไปเอากีตาร์ขับต่อเลย
ไฟหยุด หยุดไปหยุด
ไป โอเค ตอนนี้เวลา 2:00 แล้วนะครับทุกคน
สองมีอะไรเปล่า
คุณขับช้าๆ
ทำไม
โอเคศาลานี้เป็นยังไงไปใกล้ๆอีกไปใกล้ๆไปใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยข้างใน ไม่มีปลอดภัยไปได้
ผมสังเกตดีๆก่อน
สังเกตอะไร
ชวบ ชวบ ชวบ
เดี๋ยวมันก็มีอะไรโผล่มาหรอกกีตาร์ไปอีก
นี่
โอ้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 อันนี้อ่ะ
ไม่ต้องสนไม่มีอะไร
ไม่มีหรอ โอเคงั้นขับไปเรื่อยต้นกล้วยล่ะ
ไม่มีอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรต้นกล้วยไม่รู้อ่ะ มันมีกล้วยด้วยเหรอต้นกล้วยอ่ะ
เอ้ย
ขับดีๆนะกีตาร์ไม่งั้นเราสองคนพ่อลูกจะตุยกันหมด คุณคิดว่ามันปกติไหม
จุ๊บปังโย
ใครอะกี
ป้าข้างบ้านเองป้าข้างบ้านผม
ป้า ข้างบ้านเหรอ
ใช่
แล้วมาเกาะรถทำไม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลย
เขาจะไปด้วยหรือเปล่า
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ทางนี้
นั่นมันเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เขาบอกว่าถ้ามีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวาแล้วป้าทำไม
ป้าผิดปกติ
อยากไปด้วยทำไมป้าไม่ขึ้นรถมาดีๆล่ะครับ
โผล่ทำไมล่ะ
เฮ้ย มาเกาะหน้ารถทำไม
เจ๊ตับเจ๊ตับ
เฮ้ยทุกคน
คนหลอนอะ
ตอนนี้เป็น
จังหวะนั้นคือแบบใกล้จะถึง
ตี 3
ตี 3อุ้ยยังถูกเหรอ
อุ้ยมืดจัดเลย โอเคเราค่อยๆไปนะทุกคน
ดูศาลา
ศาลา
ศาลานี้ไม่มี
มีเปล่า
เชื่อผมนี่มันไม่มี
ไม่มีนะ เอาไปกันต่อครับ
ศาลาหน้าไม่มีอะไรหรอก
ศาลาซ้าย
ไม่มี
ไม่มี แล้วข้างหลังเราไม่ใช่ว่าอยู่ข้างหลังเรานะรีบไปดีกว่ากีตาร์ ขับรถตอนกลางคืนมันน่ากลัวนะเนี่ยทุกคน อันนี้เลย
ไม่ผีกระเป๋าอะ
ผีกระเหว่าคืออะไรอ่ะ
ผีกระสือพูดผิด
<laughs> มีผีกระสือด้วยเหรอแถวเนี้ยอย่านะผมมีพระหน้ารถ ผมมีพระอยู่หน้ารถถึงแล้ว เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ไปครับ
ไปยืน ทางแยกจะไปทางไหน
ถูกไหม ดูดิเอ้าผิด
อ้าว
เมื่อกี้มันมีอะไรผิดปกติหรอ ผมไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ
ดูดิ
ช่วย
อันนี้มีไหม ปกติ ค่อยๆไปนะ
เบ
ว้ายใค
โอ้ย
รอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยหัวขาวเลย
ผีหลอก เหมือนป้า ข้างบ้าน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรีบเลี้ยวเลย
ป้าข้างบ้านป้าข้างบ้านผม
ป้าข้างบ้านอีกแล้วเหรอป้าข้างบ้านคุณเขามาทำอะไรตอนดึกอะครับ
อ๋อเขามาซื้อไอ้นี่
ซื้ออะไร
หาซื้อน้ำปลาแต่ที่นี่ไม่มีขาย
หาซื้อน้ำปลาตอนดึกเนี่ยนะ
แต่ร้านเขาปิดพอดีก็เลยวิ่งกลับบ้านเลย วิ่งกลับบ้านเลย
เอาอะ โอเคไม่มีใครออกมาซื้อน้ำปลาแล้วนะ
อันนี้เขาบอกให้คุณสวรรค์
ไม่ใช่เขาบอกว่า
stand up
แถวนี้หรือเปล่าที่มีป้า
ป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านอยู่นะ
ไม่มี ป้าไม่อยู่นะป้าไม่อยู่งั้นผมไปแล้วนะฮะ ดงกล้วยนี่ล่ะ มีไหม
ใครดงดาดงดาดง
ไม่มี ดงดาดงดาดงคืออะไรดงดาดงอันนี้คืออะไรอ่ะ
เพลงสิบเจม
อันนี้มันคืออะไรตรงเนี้ย
ดงดาดงดาดง
คืออะไรอ๋อป่าเฉยๆเหรอไม่มีอะไรนะทุกคนปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้
ป่า ไม่มีหมาป่ามานั่งข้างบ้านหนูวะ
หมาป่าเฮ้ยคุณพูดเป็นเล่น ผมเลี้ยวก่อนเลยนะ
หลับตาหลับตา
เฮ้ย
โอ้ยแสบตาแสบตา
ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 เรายังจะออกจากที่นี่ไม่ได้นะกีตาร์
สองทุ่มไม่ใช่เหรอ
ตีสองไม่ใช่ สองทุ่ม
ดิตี้เหรอ
ตีตี้อะไรบอก 2:00 ตีตี้ไม่มี ไปครับถ้าใครมาผมขับชนเลยนะผมบอกไว้ก่อนโอเคไหม
แล้วถ้าเขาวิ่งอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย นี่มันวัดเหรอกีตาร์
ใช่
มันมีวัดด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมผมเพิ่งเคยเห็นน่ะ
แล้วคุณจะถอยหลังเพื่อเขาจะให้เดินหน้า
ผม มองไม่ชัดไง เฮ้ยมันมีวัดด้วยเหรอ ปกติแล้วมันมีวัดเฮ้ย มันมีวัดอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่เหรอ
ว้าย
แมงมุม
อะไรอ่ะ
กิ่งไม้หรือว่า
งูเห่า อุ้ยมีงูเห่าตกใส่รถไปดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้ ถ้ามันเข้ามาในรถนะเรียบร้อยเลยเราสองคนพ่อลูก ไม่รอดกลายเป็นอาหารงูแน่
พี่ตกใจเลยกี้
เดี๋ยวเบรกไม่ทัน โอเคเราเลี้ยวทางขวาแล้วกันนะ ไป
ไม่แกะอ๋อ ถ้าเขามีหลอกแบบเฮ้ย เจอมาอะไรแล้วถ้าพ่อเลี้ยวขวาแล้วมันผิดอ่ะ
โอเคไม่หลอกหรอกไปกันต่อทุกคน ผมว่าจะออกจากที่นี่ได้แบบรวดเร็วนะ
เร็วรวดเร็วเร็ว
เมื่อไหร่จะเช้า ไปด้วยกันไหมครับพี่ พี่มานั่งทำอะไรครับ
เด็ก
เด็กเหรอ
ทำไมตัวขาวอ่ะ
<laughs> ไปดิ เด็กที่ไหนมานั่งอยู่ตอนดึกๆเล่าไม่มีหรอกเด็กดึกที่ไหนอ่ะมีแต่ผี ไป ให้ไว เด็กตัวขาวจั๊วเลย สงสัยทาแป้งมา
ไม่ใช่อะ
เลี้ยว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 
พี่ฝา
โอ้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 แหกโค้งแหกโค้งแหกโค้ง อุ้ย ตี 4แล้ว
ตี 4ตี 3ตี 2ตี 1
อันนี้ล่ะ ใคร มาเดิน
อ๋ อลุงข้างบ้านเอง
อ๋อมีป้าข้างบ้านแล้วอันนี้เป็นลุงข้างบ้านนะครับทุกคนลุงครับมาซื้อน้ำปลาเหรอ
อยู่กับป้าข้างบ้าน
อ๋อสงสัยมาตามหาน้ำปลาแน่เลย
ไม่ใช่แล้วจะไปหาลูกที่ตัวขาวๆอ่ะนั่งเลย
หาลูกเหรอ อ้าวแต่ลูกเขาเป็นผีดิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ เขาแค่มารอพ่อหรือเปล่า
ไม่รู้ไปแล้ว
<laughs> จริง
ลุ
คน
งมาเดินอะไรมืดๆแถวนี้ครับ
ซื้อน้ำชาเปล่า
ซื้อน้ำชาหรือตามหาลูกหรือว่าซื้อน้ำปลาซื้ออะไรกันแน่กีตาร์เอาดีๆ
ซื้อมังกรเขน
ไม้กางเขนซื้อมาปราบผียังไงดีไปเลย โอเค ไปจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
โอ้สตา
ทุกคน
อะไรจะ
ตอนนี้ ตี 5ครับ
ตี 5สวย
ว้ายอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะกี อุ้ยยาโหย
ยาสปีด
ยายสปีดแน่
ทำอยู่ข้างหน้าก่อน
อุ้ย เดี๋ยวก่อนอุ้ยมันชนรถเรา โอ้ my god กี สวดมนต์เปิดเพลง
เพลงเพราะจัง
เพลงมันหลอนน่ะ ปิดเพลงอุ้ยเลี้ยวเลยเลี้ยว ตามมาไหม
ไม่
ปรากฏอยู่บนรถอ๋อเขาเห็นสารม้าลายเขากลัวใช่ไหม
เขาเห็นแล้วเนี่ย ความมาลาย
โอเคไปกันต่อทุกคน
ไป
อุ้ยผีหลอกตลอดทางอีกแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครนะ
ไม่มีเด็กข้างบ้านนะเฮ้ย
ไม่มีนะ
อยู่ข้างบ้านกับป้าข้างบ้านกับลูกข้างบ้าน
โอ้โหมีแต่คนข้างบ้านทางนั้นเลย โอ้โห อันนี้ นางรำข้างบ้าน
ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า
อันนี้
แวะชมซะหน่อย แวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
เจ๋งมากเจ๋งมาก
มาลำอะไรแถวนี้ครับ
เอาเขามาอยู่นี่ไง
ขอดูชัดๆโอ้โหชัดเลยคนที่ไหน
พี่คน
จะมาแต่งชุดนางรำดึกดึกดื่นดื่น
อันนี้เขามาซ้อมเปล่า
ซ้อมไปคนเดียวไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยขับรถไม่อยู่เลยกีตาร์เขามาซ้อมหรอ ทำไมเขามาซ้อมตอนดึกล่ะ
หุ่นเปล่าเขาเอาหุ่นมาแกล้งคนเปล่า
อุ้ยเมื่อไหร่จะเช้ากีตาร์
ตั้งเอาตี 6แล้วเหรอ
6 โมงแล้ว เลี้ยวแบบดีบโอ้โห สวดมนต์ด้วยสวดมนต์ด้วยกีตาร์
อปัตเทยอปัตเทเทนะอปัตยามโนเทเทคือ
เฮ้ เช้าแล้ว สวดมนต์ปุ๊บเช้าเลย
นี่ไง
อุ้ยรีบไปดีกว่า อุ้ยตอนเช้ามันก็บรรยากาศดีอยู่นะกีตาร์ แล้วตอนกลางคืนอ่ะ เปิดเพลงด้วยอุ้ยผีนางรำไม่อยู่แล้วไปแล้วจ้า นี่ขี่แบบโยก เฮ้เฮ้เฮ้
เอ๊ะ
เฮ้ไปเฮ้เฮ้
โอเคมันเหลือเกิน
เฮ้เฮ้ ข้างหน้าเลี้ยวไหน เลี้ยวไหนดี
ทางนู้นไม่มีอะไรผิด
เขาบอกว่า โอ้ นี่ครับทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย
ใช่ อ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ฝากกดติดตามก็กดไลค์กดแชร์
ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว
บักโดนนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้
บวชมา